อ่านี้มาช็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับวันนี้ นี่ พริกนะครับพริก แล้วก็มาดูแตงกันนี่ครับแตงกวา แตงกวา อ่านี่ แตงกวาก็เก็บทุกวันนะครับวันละ สี่ห้าลูก จริงๆก็มีหลายลูกลองดู เนี่ยเขาจะมีเนี่ยออกดอกออกอะไร ก็ นี่ครับนี่เก็บแล้ว ใส่จานมาแล้ว ของ เช้าเก็บมาห้าลูก แล้วก็จะมีถั่วนะครับ ก็เพิ่งเริ่ม ก็จะพยายามไม่ถือกินนะครับพวกของพวกนี้ เพราะว่าซื้อเขาก็จะ มีสารพิษ อันนี้ปลูกเอง ไม่ฉีดยาไม่ใส่ปุ๋ย หมักดินเอานะครับ